สวัสดีครับผมกี่ KRC ครับวันนี้เราอยู่กันที่เขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีส่งมอบและสอนการใช้งาน DJI AGRAS T50 ระบบ RTK ครับผม ไป เราก็จะต้องกำหนดขอบเขตให้เขาครับว่าขอบเขตที่เราจะบินถ่ายภาพมันจะเริ่มจากตรงไหน 5 ขา 32 แอมป์ซึ่งมันทนกระแสดีกว่าส่วนปลั๊กของ DJI เนี่ยมันเป็น 4 ขา 16 แอมป์ก็คือเราทำเผื่อไว้ ในการใช้โดรนเกษตรเนี่ยเราจะใช้โหมด 5 เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้โดยที่เปิดมาครั้งใหม่เนี่ยไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันแล้วนะครับส่วนด้านซ้ายเป็นปุ่มลิงก์ซึ่งโดรนเกษตรก็ไม่ต้องใช้ปุ่มลิงก์เดี๋ยวมันจะลิงก์ของมันเองนะวิธีการเปิดนะพี่เบนซ์กดค้างไว้ ฟังเสียงเอา ปล่อยเห็นไหมครับตอนนี้เปิดแล้วนะครับไฟสถานะก็จะเริ่มจากแดงตรงนี้พอมันบูตเสร็จปุ๊บไฟมันจะเริ่มติดตัวสองข้างมันจะเริ่มติด วิธีการใช้งานก็คือเราจะเอาโดรนมาวางไว้ตรงจุดสอบเทียบพิกัดแล้วก็กางแขนเขาให้เรียบร้อยเพื่อที่ให้มันพร้อมทำงานวิธีการกางแขนก็คือเอาตัวล็อกแขนนี้ออก เนี่ยครับเอาตัวล็อก อย่างน้อยสมมติว่าเรากางไม่ต้องตรงก็ได้เนี่ย เวลามันหมุนไปเนี่ย มันจะหมุนลื่นไม่เหวี่ยง มันจะ save อะไรนี่ครับมันจะ save ลูกปืนในตัวมอเตอร์นะจุดยึดอะไรต่างๆพวกเนี้ยมันก็จะไม่ถูกดึงรั้งอะไรเยอะนะครับ การ Return Home ของโดรนเกษตรหรือโดรนถ่ายภาพ DJI ก็ตามสมมุติเรากด Return Home เขาบินมาเนี่ยเขาจะบินขึ้นไปที่ความสูงที่เรากำหนด
อืม
แล้วก็บินระดับมาแล้วก็มาถึงตรงจุดที่เขาขึ้นแล้วเขาจะค่อยๆหย่อนตัวลงช้าๆมาค้างอยู่ที่ระดับประมาณ2เมตรเหนือพื้นที่เขาจะลงและเขาจะทำการก้มกล้องส่องพื้นให้เราดูว่าที่พื้นที่เขาจะลงเนี่ยมันปลอดภัยไหมถ้าปลอดภัยเขาจะถามว่าลงได้ไหมเราก็กดปุ่มว่าลงต่อ
อืม
เขาก็จะลงถึงพื้นตำแหน่งของการกลับมาลงจอดถ้าเป็นโดรนเกษตรทั่วไปหรือโดรนถ่ายภาพทั่วไปที่ไม่มีระบบ RTK เนี่ยสามารถคลาดเคลื่อนได้ 2-10 เมตรเลยเพราะว่าพิกัดมันเพี้ยนเพราะฉะนั้นตอนที่เขาบินกลับมาเนี่ยเขาหย่อนตัวลงมาเนี่ยเราสามารถที่จะแก้ตำแหน่งได้ไปซ้ายหน่อยถอยหลัง
เยอะ
ครับ
ขวาหน้าเกียร์ได้แต่พอเราใช้ระบบเสา RTK แล้วเนี่ยความคลาดเคลื่อนจะไม่เกิน1คืบ
อ๋อ
ก็คือประมาณ10เซน10เซนไปทางซ้าย10เซนไปทางขวาเขาก็จะขยับอยู่แบบนี้ในรัศมีประมาณ10เซนของเขาเพราะว่าการใช้เสา RTK เนี่ยจะทำให้เขาสามารถรับพิกัด GPS ได้สูงสุด2เท่าเราไปเปิดตัวลำเอาแบตเตอรี่ใส่แล้วไปเปิดตัวลำกันนะ กดสั้นกดยาว ถ้ามันไม่ได้เชื่อม RTK นะกดการจัดการอุปกรณ์
การจัดการอุปกรณ์
แล้วก็แตะไปที่ RTK แล้วก็การเชื่อมโยงโอเคไหม
สถานี
ปุ๊บเจอละ RTK อยู่ที่นู่น1ตัวเราก็
RTK แล้วก็กดเชื่อมโยง
แตะ เกี่ยวข้องละ
อืม
คือเกี่ยวกันแล้วไปแล้วเกี่ยวกันไปแล้วเรียบร้อย หัวพ่นนะครับการใช้งานหัวพ่น ใช้โหมดเต็มรูปแบบฉีดทั้ง4หัวพร้อมกันหรือเราก็สามารถเลือกได้ว่าไม่เอาอะวันนี้อยากจะฉีดแขนหลังอย่างเดียวก็เลือกอันนี้ก็ได้นะครับ
อ่า
เมื่อกี้ที่เซตให้คือเซตนี้ครับ เมื่อโดรนจะบินขึ้นให้ดีดขึ้นไป15เมตรก่อนคือให้พ้นทุกอย่างไปก่อนแล้วค่อยเข้าจุดแรกถ้าไม่พอเพิ่มอีกได้20ได้เพราะว่าการทำงานของเขาเนี่ยจะเหนือกว่าต้นไม้8เมตรตอนนี้ที่เซตไว้โอเคไหมครับ ดูนะเสร็จปุ๊บพอมาเริ่มเนี่ยทุกอย่างพร้อมนะน้ำมีนะครับแบตมีอัตราการไหลเซตแล้วความสูง8กิโลเมตรต่อชั่วโมงความสูง8เมตรเหนือพืชผลเสร็จปุ๊บให้กดเริ่มต้นครับ พอกดเริ่มต้นเสร็จปุ๊บเขาจะอัปโหลดโปรแกรมขึ้นมาที่ตัวลำ
อันนี้ไม่ได้เชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi
ไม่ได้เชื่อมเลย
ไม่ได้เชื่อม
ไม่ได้เชื่อมเลยครับทำงานได้เลย ความสูงในการบินไปบินกลับอยู่ที่21เมตรก็คือพ้นทุกอย่างปลอดภัยโอเคไหมครับทีนี้วิธีการปล่อยเขาขึ้นไปบินเนี่ยมีอยู่2วิธีวิธีแรกคือเอานิ้วมาสไลด์ตรงนี้
อืม
จนสุดแล้วปล่อยหรือให้แตะปุ่ม R3 ค้างไว้จนกว่าจะวิ่งมาถึงตรงนี้แล้วปล่อย
อืม
R3 คือตรงนี้
อืม
ตามองลำด้วย ปล่อย นะ
Start task. Aircraft preparing to take off. Stand back at take.
<laughs>
เดี๋ยวจะให้
Fasten all arm locks securely to prevent potential wind.
ฝึกบินมือ นะครับการบิน มือเพื่ออะไรสามารถควบคุมโดรนเดินหน้าถอยหลังหมุนตัวได้ตามที่เราต้องการและในกรณีที่บางทีเราบินมือไปแล้วมันไปติดสิ่งกีดขวางต้องเอาออกจากสิ่งกีดขวางก่อนถ้าเราเดินหน้าเข้าไปหาเราก็ต้องถอยหลัง
อืม
ถ้าเราข้างเข้าเราก็ต้องฉีกออกอีกข้างหนึ่งเราจะลองดูเราจะเปลี่ยนจากโหมดเส้นทางผลไม้นะส่งผลไม้เป็นแมนนวล ซึ่งแมนนวลเนี่ยมีไว้เพื่ออะไรหนึ่งสมมุติแม่บอกว่าเอ้ย หลังบ้านเนี่ยปลูกมะม่วงไว้3ต้น
อืม
ก็คงไม่เขียนโปรแกรมอัตโนมัติหรอก
อืม
ก็คงจะเอาฮอร์โมนใส่น้ำได้แค่ถังหนึ่งแล้วก็บินมือไปลอยอยู่แล้วก็กดสเปรย์
อืม
มันก็จะฟืดพ่นออกไปนะครับ
อืม
วิธีการบินมือนะเราจะเริ่มด้วยการเปิดกล้องตรงนี้เพื่อที่จะให้เห็นด้วยว่าหน้าเนี่ยมันหันไปทางไหนโอเคเอาโดรนขึ้นก่อนครับทำตัววี ปล่อยครับ
Aircraft preparing to take off.
พอมันตึ้งตึ้งเราปล่อยเลยเพื่อที่จะพร้อมที่จะ ดัน
Stand back at a safe distance.
รอครับ
Take off.
พอมันพูดว่า take off เสร็จปุ๊บเราดันขึ้นเลยครับดันขึ้นตรงๆ ขึ้นไปก่อนเลยดันขึ้นไป ถ้าลมมันลงตรงต้นนี้ปุ๊บเรากดสเปรย์ได้ลองกดสเปรย์ดู
ชื่อเบนซ์ครับผม
ชื่อตี้ค่ะ ปัจจุบันทำสวนทุเรียนอยู่ค่ะ พื้นที่ประมาณ 60 ไร่เองค่ะ 60-65 ทดลองแล้วก็ โอเคค่ะ รู้สึกแบบละอองแบบมันพ่น
มันแรง
มันแรงมันถึงโคนต้นเลย
เสา ITK ก็ความแม่นยำสูงครับทำให้การขับเราสะดวกยิ่งขึ้นครับ
การใช้รีโมทก็ ง่ายค่ะ ถ้าเป็นใช้กับเสา RTK ด้วยก็แบบบิน auto อ่ะ เราก็คอยเติมน้ำยาเปลี่ยนแบต แล้วก็คอยเช็คว่าแบบความสูงความต่ำอะไรอย่างเงี้ย ตัวรีโมทอะค่ะ มีบอกหมดเลย วันนี้ลอง ฉีดพ่นบนเขาอะค่ะ เพราะสวนอยู่ติดเขาเนาะก็พ่นได้ดีค่ะ เพราะปกติใช้แรงงานขึ้นไปพ่นลากสายยาวก็ลำบาก อันนี้ก็ใช้แทนคนได้เลย ก็มีความแม่นยำอยู่ แล้วก็ไปกลับก็ตัวของโดรนก็กลับมาเองแบบ auto อัตโนมัติสำหรับ T50 ละอองพ่นออก4หัวค่ะ ก็มีความแม่นยำสูง พ่นทั่วทั้งต้น ละอองฟุ้งกระจายทั่วดีค่ะ
ประหยัดค่าแรงงานไปได้เยอะครับผม และทำให้งานเสร็จเร็ว รวดเร็วทันใจ ของดีเยี่ยมต้องบอกต่อครับ T50